เมื่อใดเรารู้สึก ว่าเรามีค่าฉันใด
มัคคมานพได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำไอ้พวกผู้ใหญ่บ้านที่ขี้อิจฉาใส่ร้ายป้ายสีก็ถูกเนรเทศออกไป ริบทรัพย์ทั้งหมดไว้ดีเขาไม่ฆ่าทิ้งก็ดีแล้ว เขายังนึกถึงว่าอย่างน้อยๆมันก็เป็นหนึ่งชีวิตไปพวกมึงไปหากินแบบสัตว์เดรัจฉานแล้วกันเล่ร่อนไป เดรัจฉานแปลว่าไปแนวขวาง อะไรก็ตามที่ขวางนะเรียกว่าเดรัจฉาน มันมีคำถามว่า ถ้าความดีไปขวางความชั่วเนี่ยความดีเป็นเดรัจฉานหรือเปล่า เช่นมัคคมานพพัฒนาบ้านเมือง ไปขวางคนอัปรีอย่างผู้ใหญ่บ้าน มัคคมานพเนี่ยถูกเรียกภาษาบาลีว่าเดรัจฉานหรือเปล่า เรามาดูหลังจากมัคคมานพนั้นขึ้นมาเป็น ดูแลบ้านเมืองปกครองบ้านเมืองก็สร้างความรุ่งเรืองสร้างความเป็นอยู่ที่ดูดีให้กับผู้คนทั้งหลาย เราพูดถึงอดีตชาติของท้าวสักกะอมรินทร์ตามตำรานะอีกครั้ง มัคคมานพนั้นมีเมียอยู่4 คนจะมาแบบไหนไม่รู้มี4 คนเขาว่าอย่างนั้น หนึ่งคือนางสุธรรมา สองนางสุนันทา สามนางสุจิตราสี่นางสุชาดาว่าอย่างนั้นนะตามตำรา นางสุธรรมาเองเนี่ย สามีทำบุญกุศลต่างๆกับพวกกับเพื่อนมัคคมานพกับเพื่อน33 คน เขาทำบุญเขามีกติกาว่าจะไม่ให้ผู้หญิงไม่ให้ผู้หญิงก็คือหมายถึงไม่ให้เมียเนี่ยมายุ่ง มันมีคำถามว่าทำไม33 คนนี้เนี่ยเขาถึงไม่ให้เมียมายุ่งในกิจที่เป็นกุศลกิจใหญ่ๆของเขา เขาบอกว่า หญิงยังมีเรื่องหยุมหยิม ทำการใหญ่ไม่ได้หรอก เขาเลยขี้เกียจยากเดี๋ยวก็จะพลอยมาสร้างปัญหาให้คนทะเลาะให้33 คนที่แตกกันเพื่อป้องกันไม่ให้33 คนที่แตกกันก็เลยเมียก็อยู่ส่วนเมียเถอะผัวก็ทำกิจของผัวไป เมียคอยช่วยแล้วกันแต่อย่ามายุ่งเลย จนวันหนึ่งมัคคามนพสร้างศาลาร่วมกับเพื่อน ทำสร้างศาลาเสร็จก็เหลือแต่ป้ายศาลา นางสุธรรมา ก็ ไปให้สินบนช่างที่ทำป้าย บอกให้ทำป้ายชื่อว่าศาลาสุธรรมา แล้วเอาไปซ่อนไว้ไปมอบไว้ที่นางที่บ้านนางซ่อนไว้เลย แล้วไม่ต้องไปทำป้ายอื่น นะพอถึงวันมอบศาลา มาคามนุษย์กับพวกก็เลยถามช่างที่ทำศาลาทำป้ายว่าอ้าวป้ายอ่ะ เราจะมอบศาลาแล้วป้ายอยู่ไหนอ่ะ นายช่างบอกอ้าวตายแล้วกูคันทำไม่ทันครับอ้าวทำไม่ทันแล้วทำไงล่ะเนี่ยศาลาจะมอบยังไงไม่มีป้ายอ่ะ จะเปิดป้ายยังไงจะมอบยังไง ทำไงดีล่ะตอนนี้โอ้จะทำไม่ทันแล้วครับวันนี้ก็จะเปิดป้ายอยู่แล้วมันจะทำทันที่ไหนแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่างนี่รับสินบนนางสุธรรมา แอบทำป้ายศาลาสุธรรมาเนี่ยไปให้นางสุธรรมาห่อผ้าไว้อย่างดีเลย <laughs> เอายังไง มาข้ามนพปรึกษากันกับพวก33แล้วยังไงป้ายไม่มีเอาช่างแล้วมันมีใครมีป้ายไหมป้ายศาลาแล้วมาติดก่อนจะไม่ได้นะเชิญพระมารับศาลาแล้วเนี่ยไม่มีป้ายมันใช่ไม่ใช่นั่นเนี่ยไปหามาฉุกเฉินเลย หายังไง อ๋อเดี๋ยวเคยมีคนไปจ้าง ผมเนี่ยทำป้ายไว้แต่ว่าเขาไม่รู้เราก็ผมก็ถามเขาเหมือนกันว่า จะทำทำไมทำป้ายทำไมเขาก็ไม่บอกเขาจ้างไว้ ก็ทำจำได้อยู่เอาใครทำป้าย นางสุธรรมาน่ะ นางสุธรรมาน่ะ ภรรยาของท่านมัคคมานพนั่นแหละทำไว้ ทำเสร็จแล้วก็ไปให้นางแล้วเอาเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้ว แต่ว่าอยู่กับนางนั่นแหละต้องไปขอนางยืมนางก่อนได้ไหมล่ะ <laughs> ยืมนางก่อนว่ากันเพราะว่าพระจะมารับศาลาแล้ว เอายังไงก็เอาไป ต้องเดินทางไปหานางมัคคมานพ ช่างไปก่อนไปบอกนางไม่ให้ นางสุธรรมาไม่ให้ช่างบอกบ้าไม่เอาป้ายของฉันยุ่งกับฉัน เอาทำไงพระจะมารับศาลาแล้วแต่ไม่มีป้ายเลยก็ต้องให้33คนนั้นมาขอ <laughs> นางสุธรรมา นางสุธรรมานะ ให้3คนนั้นมาขอไม่มาก็ไม่ต้องเอาเฮ้ยช่างรีบกลับกุลีท่านทั้ง33รบกวนเลยครับไม่งั้นไม่ได้ป้ายจริงนะพระนางสุธรรมมาน่ะภรรยาของท่านมคมานพไม่ยอมเอาป้ายให้เอ้าทำไม บอกให้ท่านทั้ง33ไปขอ ไปเอ่ยปาก เอาไงแล้วพระก็จะมาแล้วเนี่ยพระก็จะมาแล้ว ไม่ต้องคิดแล้วท่านมาคำไป พวกเราไป33คนไปหานางสุธรรมา <laughs> ไปหานางสุธรรมาก็ไปถึงพร้อมหน้าพร้อมตานางสุธรรมาก็ใช้กระจอกที่ไหนเรียกนาง สุนันทานางสุจิตามานั่งเลย <laughs> มาฉันได้กองร่วมศาลาแล้ว นะพวกเรามาอนุโมทนามอบกัน มอบเลยเอาท่านมาคามนพแสดงความจำนงว่าอยากจะได้ป้ายของสุนันทา สุธรรมาจริงเหรอนี่ศาลาสุธรรมานะ ท่านไม่กลัวนะ ว่าท่านสร้างศาลากันเรียบร้อยแต่ว่าผู้ที่ขึ้นป้ายเป็นสุธรรมาศาลาสุธรรมาท่านยอมรับได้ไหม มัคคามนพยอมรับคิดดิ จะยอมไหม ให้โอกาส ท่าน มหาเวทแล้วกันเป็นมัคคามนพหน่อย ยอมไหม นางสุธรรมมาถามว่าเนี่ยจะยอมไหมเนี่ยเพราะมันเป็นป้ายชื่อศาลาสุธรรมานะ ท่านสร้างศาลาก็เป็นของท่าน บุญก็สุกุศลเป็นของท่านแต่ป้ายเป็นของฉันนะฉันไม่ได้ร่วมบุญกับท่านนะท่านยอมไหม <laughs> ถามยอมไหม ทั้ง33คนยอมไหม ยอมก็เอาไปไม่ยอมก็ไปเถอะก็ไปศาลาเฉยๆพวกท่านอยู่บนศาลาอยู่แล้วไม่ได้อยู่บนป้ายยากอะไรยอม <laughs> ยอมใช่33คนต้องยอม มันไม่ครบไงทำทุกอย่างทำหมด ยกเว้นป้ายขาดมันก็จบแล้ว ก็เลยตกเลยให้นางสุธรรมานางสุนันทานางสุจิตราทั้งสามได้ร่วมเท่า มอบป้ายกลายเป็นว่านางสามก็เลยมีบุญร่วมนะเป็นศาลาสุธรรมมา ต่อมาก็น้ำบ่อนะใช้แผนการเดียวกัน <laughs> ขุดน้ำบ่อทำถนนหนทาง ทำน้ำทำที่ให้คนกินอยู่อาศัย ก็เลยพลอยให้ทั้งสามนางไม่ว่าจะเป็นนางสุธรรมานางสุนันทาและนางสุจิตรา ทั้งสามภรรยาทั้งสาม ได้อานิสงส์ร่วมขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างโรงทานบริการประชาชนผู้ยากจนหรือผู้เดินทางรอนแรมได้อาศัยเป็นมหากุศลบุญใหญ่รวบรวมกัน เมื่อดับจากจบจากชาตินี้มัคคามนพและเพื่อนทั้ง33ก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาเทพบุตรที่ดาวดึง ดาวดึงหรือตาวติงสะ ตาวติงสะเรียกว่า33หรือดาวดึงนั่นแหละ ตาวติงสะตาวติงสะเป็นภาษาบาลีภาษานับเรียกว่า33ดาวดึงนะ ทั้งหมดก็ขึ้นไปเกิดเป็นเทพบุตร ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วก็มัคคามนพผู้รวบรวมเป็นเหตุผลทั้งหลายก็เลยกลายเป็นท้าวสักกะอมรินทร์พระอินทาธิราช ส่วนนางทั้งสามก็ขึ้นไปเกิดเป็นมเหสีเป็นคู่บารมีคู่บุญบารมี นางสุธรรมานางสุนันทาและนางสุจิตรา มีคำถามว่าเอ้าแล้วนางสุชาดาอยู่ไหน นางสุชาดาอยู่ไหน นางสุชาดาน่ะในตอนที่เป็นอยู่เป็นโลกมนุษย์นะเป็นมนุษย์อยู่นะ เห็นว่าผัวทำบุญแล้วผัวทำเมียก็ได้เองแหละ ก็เลยไม่ทำไม่พอก็หลงนะแต่ชอบสวยชอบงามรักสวยรักงาม นะ ก็ไม่ทำอะไร ก็มีแต่งเนื้อแต่งตัวเพราะว่าผัวทำแล้วก็ได้อยู่แล้วผัวทำเมียก็ได้คิดอย่างนั้น เมื่อจบจากชาติความเป็นมนุษย์ไปนางสุชาดาก็เลยไปเกิดเป็นนกกระยาง นกกระยางหากินปลากินกุ้งกินหอยสดๆนะจิกกิน เอ้า มัคคามานพมาเกิดเป็นพระอินทร์แล้วเอ้าเมียกูมี4 คนนะเมียฉันมี4 คนมันหายไปไหนคนหนึ่งวะเดี๋ยว ก็เลยใช้ทิพจักษุใช้กระจกส่องดูเรื่องราวของการเกิดของว่าคนนึงไปเกิดเป็นอะไรมันเป็นที่มาของพระเจ้าพันตาของคำว่าพระสหัสสะ สหัสสะแปลว่า 1,000 ในหรือนัยยะเรียกว่าตา สหัสนัยคือตาพันตา เป็นที่มาของชื่อหนึ่งของพระอินทร์ที่ชื่อว่าพระสหัสนัย พระเจ้าพันตา คือก็ไปดูหมดอะดูคนนั้นคนนี้เกิดเป็นอะไรที่สำคัญคือไปดูเรื่องของนางสุชาดา ไปเกิดเป็นนกกระยางขาวอยู่กลางท้องนาจิกกินกุ้งหอยปลาปูอยู่ เอายังไงล่ะ มคามานพ ท่านท้าวสักกะอมรินทร์ บัลลังก์ร้อนเลยที่ท่านนะเอายังไง <laughs> เมียหายไปคนหนึ่งก็ต้องแปลงร่างลงมาถึงมาหานกกระยางขาวนางสุชาดา ก็มาบอกนางสุชาดา เฮ้ยน้องหญิง จริงๆแล้วตอนที่พี่ทำบุญขุนทานนั้นพี่คือ มคามานพที่เป็นสามีเธอนั่นแหละ ตอนนี้พี่ไปเป็นท้าวสักกะอมรินทร์อยู่บนเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า นางสุธรรมานางสุจิตตาและนางสุนันทาทั้งสามก็เป็นสนมเป็นมหาเทวีอยู่ที่ดาวดึงส์นู้นน้องหญิงเอ้ย ก็เห็นแต่น้องหญิงสุชาดานี่แหละมาเป็นนกกระยางขาวจิกกินปลาหอยปุ้งปูอยู่เนี่ย น้องหญิงเอ้ย นกกระยาง พอได้ยินอย่างนั้นอายแก่ใจ จำใจสามีตัวเองได้ รู้สึกผิดต่อบาป แล้วก้มดูสังขารตัวเองอู้กลายเป็นนกกระยางหากินของสด ของข่าว
เมื่อใดเรารู้สึก ว่าเรามีค่าเช่นใด เมื่อไรดวงดาวบอกทางเดิน เมื่อนั้นความฝันของเราจะเป็นจริง จะมีความหมายทุกอย่างแม้แต่เสี้ยวลมหายใจ ในความเงียบเรามองเห็นชัดกว่าความฝันที่เคยหลงลืมเมื่อนั้นรอยยิ้มก็กลับมาอีกครั้ง